นีน่าอ่านหนังสือเล่มหนึ่งแล้วรู้สึกชอบ ชอบตั้งแต่ชื่อเรื่อง แล้วเราก็ไปดูผู้เขียน นีน่าเคยอ่านหนังสือผลงานของผู้เขียนที่ชื่อว่า Eckhart Tolle เมื่อหลายปีที่แล้วแต่ไม่ได้อ่านหนังสือเล่มนี้ อ่านอีกเล่มหนึ่งแล้วจะนำมาฝาก สาระด้านในของหนังสือนะคะ วันนี้หนังสือเล่มนี้มันเป็นแนวจิตวิทยา แนวที่เราพัฒนาทั้งกายและใจของตัวเอง ถ้าคุณชอบแนวนี้ คุณจะไม่ผิดหวัง ถ้าคุณเข้าใจหนังสือเล่มนี้ คุณจะเข้าใจอะไรอีกมากมาย หนังสือเล่มนี้ชื่อว่า A New Earth ก็คือโลกใหม่ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาสาระของหนังสือ นีน่าได้รับการแนะนำให้อ่านหนังสือเล่มนี้จากพี่โอ เราเรียกเขาว่าพี่โอ นะคะ เขาได้แชร์ในหัวข้อบางเรื่องให้กับเรา เราก็เลยถามเขาว่า คุณอ่านหนังสือเล่มนี้มาจากไหน หรือคุณได้ข้อมูลนี้มาจากไหน เขาก็เลยแนะนำหนังสือเล่มนี้ให้ A New Earth โลกใบใหม่ เป็น ความมุ่งมั่น เป็นจุดหมายปลายทางที่เราจะไปสู่อีกโลกใบหนึ่งทางด้านไหน พัฒนาตัวเองด้านจิตวิทยา นีน่าบอกแล้ว ถ้าคุณเข้าใจหนังสือเล่มนี้ได้ คุณจะเข้าใจตัวคุณเอง เข้าใจธรรมชาติของโลกใบนี้ เข้าใจผู้คนอีกมากมาย หนังสือเล่มนี้มีหลายบท เราจะไปกันทีละบทนะคะ เพราะว่าอะไร นีน่าจะไม่บันทึกวิดีโอทั้งหมด เนื่องด้วยเสียงนะคะ เนื่องด้วยเสียง ลืมบอกไปว่า A New Earth หรือว่าโลกใหม่นี้นะคะ เป็นหนังสือที่ได้รับรางวัล Winning Award คือยอดเยี่ยม หนังสือที่ขายดี หนังสือที่หายาก ปัจจุบันนี้หาไม่ได้แล้วนะคะ ส่วนมากจะอยู่ในโลกออนไลน์ ถ้าใครได้เจอหนังสือเล่มนี้ หรือเจอคลิปวิดีโอนี้ คุณโชคดีค่ะ บทที่1ที่ ผู้เขียนได้กล่าวถึง ผู้เขียนก็คือ Eckhart Tolle นะคะ ออกเสียงค่อนข้างยากและการเดี๋ยวจะขึ้นเป็นภาษาอังกฤษให้นะคะสำหรับคนที่ชอบ บทที่1เกี่ยวกับโลกใบใหม่ โลกใหม่นี่แหละนะคะ เป็นการพูดถึงเรื่องอะไรคะ The Flowering of Human Consciousness นะคะ มันแปลว่าอะไรล่ะ มันแปลว่าการผลิบาน ของจิตใจมนุษย์ การ เติบโตการผลิบานของจิตใจมนุษย์มันเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไร ในบทที่1 พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่า ไม่ว่าเราจะไปที่ไหนทำอะไร เราจะต้องเผชิญกับสิ่งเหล่านี้ ที่เรียกว่า อะไรคะ ความทุกข์ ให้คุณมองย้อนไป คุณยังเผชิญอยู่ ตราบใดที่คุณยังเป็นมนุษย์ จริงหรือไม่จริง มันจะปรากฏให้เห็นชัดเจนในสถานการณ์ทุกอย่าง ไม่ว่าจะช้าหรือเร็ว ตราบใดที่คุณยังเป็นมนุษย์อยู่ จริงหรือไม่จริงคะ เริ่มแรก มนุษย์กับธรรมชาติล้วนเป็นส่วนหนึ่งของกันและกัน เราสัมผัสชีวิตสัมผัสธรรมชาติ ด้วยความที่มีความสุขความพิเศษความงดงาม โดยการสัมผัสทางจิตใจมากกว่าเหตุผล อะไรที่มันมีความสุขบางครั้งเราไม่ได้ใช้เหตุผลมากมาย เพราะว่าเราใช้จิตใจตรงนี้ในการรู้สึก จริงหรือไม่จริง เมื่อมนุษย์เริ่มสร้างสิ่งเหล่านี้ขึ้นมา สิ่งที่แตกต่างจากสิ่งที่เคยเป็นเมื่อก่อน สิ่งนั้นเราอาจจะคิดว่าเป็นสิ่งที่ดี สิ่งที่แปลกใหม่ สิ่งที่สามารถสร้างขึ้นมาให้แตกต่างจากเดิม แต่ในกฎของธรรมชาติเราจะเรียกสิ่งนี้ว่าสิ่งผิดปกติ หรือที่ใครหลายคนพูดว่ามันคืออัตตา อัตตาตัวตน ปรากฏขึ้นมาในโลกมโนของเรา ในจิตตรงนี้ของเรานะคะ ผู้เขียน เอ็กฮาร์ท โทเล่ ได้บอกอธิบายถึงเรื่องนี้ว่า นีน่าชอบประโยคนี้มากที่เขาเขียนไว้ ผู้เขียนเนี่ยไม่ใช่คนไทยนะคะ แต่การใช้คำพูดค่อนข้างลึกซึ้ง เวลาเราอ่านแล้วเราอยากจะอ่านต่อเรื่อยๆ เอ็กฮาร์ท โทเล่ ได้บอกไว้ว่า อัตตา มองว่าสรรพสิ่งแยกจากตัวตน ผลที่เกิดตามมาเป็นอะไรคะ เป็นการยึดครอง เป็นการแบ่งแยกสรรพสิ่ง และแยกจากธรรมชาติออกจากตัวตน ออกจากตนเอง เนื่องด้วยเกิดความกลัว ความโลภ ความต้องการอำนาจ และอื่นๆ คุณจะเคยเห็นบางอย่างที่มีคนพูดว่าสร้างอัตตาตัวตนขึ้นมา คุณจะเห็นตัวอย่างได้ชัดเจนในโลกปัจจุบันค่อนข้างเยอะ ถ้าคุณเข้าใจตรงนี้ คุณก็จะรู้ว่านั่นคืออัตตาตัวตน และถ้าคุณมองข้ามได้คุณมองข้าม แต่ถ้าคุณมองข้ามไม่ได้คุณก็ต้องเข้าใจสิ่งนั้น ส่วนหนึ่งนี้น่าแค่นำมานะคะ เพราะว่าเราพูดทั้งหมดไม่ได้ บทที่1ที่เกี่ยวกับเรื่องของอะไรคะ การผลิบานของจิตใจมนุษย์ The Flowering of Human Consciousness นะคะ ซึ่งมันเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่อยากจะเข้าใจบางอย่างบนโลกใบนี้ง่ายๆ อยากจะปลดปล่อยสิ่งที่อยู่ในตัวเอง อยากจะทำให้ตัวเองมีความสุขอย่างแท้จริง คุณอ่านหนังสือเล่มนี้ คุณจะรู้สึกเบา ไม่ต้องแบกรับอะไรมากมายทางด้านจิตใจ หรือสิ่งที่เข้ามาเนี่ยในจิตใจคุณ คุณสามารถจะปลดปล่อยมันได้ ดังนั้น หนังสือเล่มนี้มันก็เหมือนคัมภีร์ที่ทำให้คุณหลุดพ้นในหลายๆอย่างทางด้านจิตใจในโลกมนุษย์ คือการที่เกิดอุบัติเหตุขึ้นของสวรรค์ใหม่หรือโลกใหม่ที่พูดถึงนี้นะคะ มันไม่ใช่แค่สถานที่แต่มันหมายถึงสิ่งที่อยู่ในสภาพสิ่งที่อยู่ในจิตใจของเรา คือโลกการสำแดงรูปแบบกายภายนอกออกมา เป็นผลสะท้อนโลกภายในจิตใจของเราที่เราสร้างขึ้น มันจะแสดงออกมาให้คนอื่นได้เห็น ดังนั้นจิตใจมนุษย์จึงมีส่วนร่วมมากๆ มีส่วนที่จะทำให้มนุษย์แสดงสิ่งต่างๆออกมาบนโลกใบนี้ ล้วนแล้วแต่จะเกี่ยวข้องกับผู้อื่น ไม่ใช่แค่ตัวของคุณเอง รวมถึงสร้างสิ่งที่อยู่ในใจที่เรียกว่าอัตตา เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูบทที่2นะคะ บทแรกก็จะเป็นการผลิบานของจิตใจมนุษย์